สวัสดีค่ะ ปลายข้าวค่ะ จาก PKAP.Kids นะคะ
สวัสดีครับเอพีครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวบิงโกโออาเล่บ็อกกันนะคะ ก็คือบิงโกนั่นเองค่ะบิงโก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 
แต่ถ้าใครหล่นลงมา กินได้นะครับ
กินไม่ได้ค่ะ นี่นะคะก็จะแกะมาเลยนะคะ
<laughs>
ก็มีข้างในก็จะมีแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปเขาก็จะดึงออกนะคะ
เฮ้ย สวยอะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นลูกเล็กๆมากเลยค่ะ
เป็นบิงโก
ไม่เหมือนที่ใบข้าวเล่นนะคะอันนี้ก็คือ อันที่ใบข้าวเล่นมันพังแล้วค่ะ ก็เลยไม่ได้เล่นยาเดเดี๋ยวให้เล่น
ไอพีชอบบิงโกมากกว่าครับ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นที่รองนะคะ ไม่ให้มันออกจากที่ตัวฐานนะคะ นี่ก็จะเป็นที่หมุนนะคะ นี่ก็เป็น
ที่ประกอบ
ลูกบิงโก นี่ก็เป็น แผ่นวางของบิงโกนะคะ แล้วนี่ก็คือที่รองบิงโกนะคะ
ยะนี่
อย่าพึ่ง นี่ก็คือตัวฐานตัวที่แบบเป็นกลมๆอ่ะ ที่ใส่ลูกบิงโก
มี มันต้องต่อนะครับ
นี่ก็คือฐานของบิงโกนะคะ
มีอีกไหมอ่ะ
นี่ ไม่มีแล้ว
เอา
นี่คือหมุน
หมดเลยเหรอ
อย่างนี้ แล้วมันก็จะจุ๊บจุ่มอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งที่สุดในโลก
เรามาดูกันเลยค่ะว่ามันต่อยังไงนะคะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่งกันไกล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 
อันนี้ก็ง่ายมากใช่ไหมใช่ไหม
กันไกลไกลไกล ขอหน่อย นะคะเราก็ต้องตัดแบบนี้นะคะจริงๆไม่ต้องตัดแต่มั้ง ต้องตัดดิ
จะได้หมดแล้วเย้ดีใจไหมแค่คุณครับ ตัดอีกนิดนึง มีที่ต่อด้วยนะ
นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะจ้ะ นี่เขาก็ ตรงไปอย่างนี้เลยนะคะ นี่ใช่ไหมนี่ได้แล้วค่ะแล้ว นี่ต้องให้ตรงกับตัวนี้ โอเค ได้แล้วหมุนแบบนี้นะ
เฮ้ยขอหมุนด้วย
อย่าเพิ่งอย่า อย่างนี้
เข้าหมุน
อย่างนั้นแหละ อย่างนี้นะคะเราก็จะมาตัดแผ่นรองกันเลยค่ะ เอาอย่า นี่เด็กคนนี้
ให้น้องมีส่วนร่วมบ้างสิลูก
แป๊บนึงเดี๋ยวให้เล่นด้วยไง ก็เป็นเสียงร่วมแล้ว แต่ที่รองนะคะ
ให้น้องหักลูกอันนี้ใส่
เอพีหักลูกอันนี้นะหักลูกนะห้ามหายนะห้ามให้อันนี้หล่นนะ หักลูกในตรงนี้สิหักลูกตรงนี้หัก
ทำยังไงอ่ะ
อย่างเงี้ยดู หักอย่างนี้อย่างเงี้ยโอเค
อ๋อ
ห้ามหล่นหายนะ นี่นะคะก็ตัดแบบนี้ไปนะคะเราก็จะมาแกะแผ่นโอเควางไว้
เย้
ก็จะมาแกะแผ่นรองกัน นี่แกะ กันเลย นี่ใส่ในนี้ไว้พี่ ใส่แล้วใส่ในนี้
นี่วางที่โต๊ะสิคะเอาจานมาวางที่โต๊ะ
นี่นะคะเดี๋ยวไปข้าวก็จะให้พี่นะคะวางในนี้ค่ะเป็นลูกบิงโกอย่างนี้นะคะอย่างนี้เล็กมากเลยนี่นะคะ
มันต้องหัก
นี่มาหักบนโต๊ะนี่ นี่วางไว้ตรงนี้ดิเดี๋ยวมันหล่น นั่ง นี่นะคะเดี๋ยวไปข้าวก็จะ
ได้เยอะแล้ว
มาแกะอันนี้
โอ้ยเราทำไงทำยังไงอ่ะ
ข้างในก็ดึงอย่างนี้ดิ แบะอย่างนี้ชึบอย่างนี้ไง
ยัง
นี่
อ๋อ
ไม่ก็มันจะมีรูอย่างนี้ก็ชี้หักอย่างนี้ก็อย่างนี้เลย
อ๋อ
จะเจ็บมือนิดนึง
ทำไมต้องเจ็บ
นี่ค่ะเราก็จะต้อง
ได้เยอะแล้ว
เอาแผ่นนะคะมาวางไว้ตรงนี้ เหรอใช่ไหม นี่ จะได้ไม่หล่นนะคะ อย่างนี้เลยอย่างนี้นะคะ นี่
ได้ 20แล้วนะครับ
แบบนี้ อย่างนี้โอ้ยเย่ เอพีอย่าดินตกใจหมด ไม่ก็หักแบบนี้ดีหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรเก็บหมดละ
สวย งาม คะแนนที่8อ่ะ
นี่นะคะก็แกะแล้วนะคะ โอ้ยเหนื่อย
เจ็บมือจัง
นี่นะคะก็แกะแล้วนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะเป็นการ์ดแบบนี้เลย นี่ มาม่าหนูจะเริ่มเล่นแล้วนะ
อ้าวแล้วไม่มีเหรียญมาให้เหรอคะ
เปลี่ยนอะไร ฮะ
จะเป็นเหรียญวางแบบนี้
ไม่มีนะ เดี๋ยวดูหน่อย อ้าวแป๊บนึงนะ
อ๋อ
อัน
ต้องใช้อันนี้เป็นเหรียญวาง
อ๋อเหรอ นี่นะคะนี่ก็จะเป็นเหรียญนะคะไปเข้าดูผิดค่ะก็แกะอย่างนี้เลยแกะ เอพีห้ามแกะให้ขาดนะ
นี่ แกะให้หน่อยลง <coughs> แกะเองนะแกะไม่ได้ เหรียญ แกะได้เยอะ
พอก่อนไหมคะ
ก่อนได้
ขอเวลาไปข้าวแกะก่อน
ขอเวลาไปเข้าแกะก่อนนะคะเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ
แกใส่นิ้วแค่ไปดิแก ใส่นิ้วลงไว้สไลด์ด้วยสไลเดอร์เลย วันที่สี่สไลเดอร์ลงไปนะจ๊ะสไลเดอร์สไลเดอร์ลงไปในน้ำดี เหรียญ เฮ้ยอย่าใส่ มันสไลเดอร์ได้ด้วยอ่ะ ลง ลง
ขอเวลาเอพีใส่ก่อนนะคะ
ขอเลยพี่ใส่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาเจอกันครับ
แต่ว่าเจอกันครับ